ตอบคอมเมนต์จากคลิปนี้นะครับ ถามว่าใช้กล่องตัวนี้ลืมรหัสทำยังไงครับ สำหรับใครที่ใช้กล่องเราเตอร์ Wi-Fi แบบใส่ซิมของ Ais ตัวนี้นะครับ แล้วลืมรหัสจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือ iPad สามารถเข้าไปดูได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเข้าไปที่ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นรหัสผ่านขึ้นมาให้เราดูนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นจุดๆๆตัวเลขปิดบังไว้ ถ้าเราต้องการดูเราก็กดเข้าไป หลังจากนั้นใช้ Touch ไอ ดี นะครับ กดเพื่อดูรหัสผ่านได้เลย หรือใครเป็นการใส่รหัสก็ใส่รหัสโทรศัพท์เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถโชว์รหัสขึ้นมา เป็นแบบนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่ Wi-Fi ตัวที่เราต้องการจะดู หรือที่เราเชื่อมต่ออยู่ มันจะเขียนว่าแตะเพื่อแชร์รหัสผ่าน หลังจากนั้นมันจะขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการแคปหน้าจอ รูปภาพ คิว อาร์ Code ตัวนี้ไว้ วิธีการแคปหน้าจอนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหน หลังจากที่แคปหน้าจอแล้วนะครับ รูปภาพก็จะอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ในแกลเลอรี่รูปภาพ จะได้เป็นรูป คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดออกไปเลยครับ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า แซด เอ็กซ์ ไอ เอ็น จี ดอท โอ อาร์ จี แล้วกดค้นหาครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับถอดรหัส เราก็กดเข้าไปในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ หน้าเว็บไซต์จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกเพิ่มไฟล์เข้าไปนะครับ เลือกรูปเข้าไป กดคำว่าเลือกไฟล์ หลังจากนั้นเราก็กดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพ เราไม่อนุญาตให้บันทึกเสียง เราก็กดปฏิเสธไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปภาพจากไฟล์ เลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอไว้เมื่อสักครู่นะครับ พอเราเลือกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตัวชื่อไฟล์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วด้านหลังจะมีตัวเล็กๆเขียนคำว่าส่งนะครับ เราก็กดคำว่าส่งตรงนี้เข้าไป หลังจากที่เรากดส่งไปแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ เราก็จะเจอรหัสต่างๆที่ถูกถอดออกมา ให้เราดูแถวล่างสุดนะครับ ในบรรทัดที่สาม ก็จะเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi ของเราครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างวิธีการดูรหัส Wi-Fi ของเราแบบง่ายๆนะครับ ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ